กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือลาบเลือดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ลาบ
ลาบเลือดขมๆแล้วก้อยเนื้อขมๆแล้วพี่น้องเอ้ยก้อยใส่เลือดนะพี่น้องเนาะเอาอาหารจานเดียวเนาะพี่น้องเนาะมีหลายมื้อนี้เฮ็ดเองได้พี่น้องเอ้ยทำเองเลยแล้วก็ผักเขาได้มีหยังแหน่
เป็นตาแซ่บ อันนี้มะ มะแข้งมะเขือพวงพี่น้องแล้วก็
คือ คือพ่วงแล้วก็มีแตง
มักแตงผักสลัด
ถั่ว มะระขี้นก
แม่นมะระขี้นอนพี่น้อง
หลายพี่น้องเอ้ยรวมๆแล้วก็เป็นโซนคือเก่าพี่น้องพักกันมาเนี่ย พี่น้องมีมะแตงมีมะเขือ
จึงมาเฮิมไป
หลายคือเก่าพี่น้องเอ้าพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องฝากเป็นใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อมามามาพี่น้อง
มาพี่น้องมา
ข้าวเหนียวคนละกระสอบคนละสองกระสอบก็ได้พี่น้องมามามา
มากินน้ำสาวนายกับพ่อครัวเด้อพี่น้องอยากข้าวแห้ง
จัดเลยเลือกการเลือกงานเนาะพี่น้องเนาะ
เสียงรถก๊าซจะดังนะเด้อพี่น้องเด้อ
โคชื่อมาทำเองได้พี่น้อง
คืออยากนี่พ่อครัวอยากได้
สมจานเดียว
ผู้ใด บ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบครับบ่กินเนื้อนะพี่น้องเนาะมามาพี่น้อง
ลืมแบบเนาะเอามา
กินเด้อพี่น้อง
ไม่แคบปะปะ แคบรูปปะ อืม
ผักหลายพี่น้องมันบ่หมดหรอกพี่น้องผักหลายอยู่ เบิ่งพี่น้อง
ผู้ใดเข้ามากะมากินน้ำกันกับพี่น้องเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อืม อ้าว
เลือดของผม
นี่สุกแล้วบ่เฮ้ย
ลุง เดี๋ยว ละ
เลิกเอา
ขมลำลำ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ ปล่อยบรรยากาศยามแลงเลิกการเลิกงานพี่น้องคักกันนะ
อืม เอาอย่างว่า
คักขนาดพี่น้อง
หยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้เฮ็ดคลิปหยังเนาะ ไปละพี่น้องกดนี่
เน้นเข้ามื้อนี้เน้นเข้าพี่น้อง ซื้อเนื้อมาครึ่งโลพี่น้อง บ่หลาย
คิดว่าฝนตกเรื่อง
เหมือนเนาะบ่จะตก
อืม ร้อน
คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ถ้าผู้ใดเข้ามาเราก็อย่าลืมกดยกโป้ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ อืม มันยังไม่ค่อยนี่ มันนี่ผักมาหลายพี่น้อง ผักมาเป็นสวน มีทุกอย่าง
ผักหลาครับ
มีสามสี่อย่างเลย
บ่มี ใบมะกอกเลยเหรอ
ขาดตลาด
การ เหยาะมะระกับบ่มีพี่น้อง
อันนั้น อันนี้ ขาวๆนั่นแซ่บ มาพี่น้องมา แซ่บ
มันกระเทียมนะพี่น้อง
เออ อืม อืม จบเลยบ่ แข็ง ถ้ากินลาบกินก้อยขาดอันนี้บ่ได้ บ่น่าอเมริกาเลย
ลองกินมั้ย
มีหลายอย่าง เมื่อเขาชอบเขาชอบ
นี่พี่น้อง
ถ้าตำมันจะแน่นพัก ข้าวเหนียวหมดแล้วพี่น้อง อิ่ม ข้าวเหนียวหมดผักก็ยังเหลือ
มาหลายเนาะ
มันก็บ่เป็นหยังนะเก็บไว้กินวัน เอาไปก็ได้พี่น้อง เพื่อไว้กินกับตำกับหยังก็ได้ กับตำเนี่ยมักแท้ๆนี่แซ่บ ข้าวเหนียวเบิดคนละสองห่อ ก้อยเขาก็หมดคือกัน <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็หมดพี่น้อง หมดเต็งก็ลองเหลือแต่พักเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็จบเป็นแค่นี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลภาคของใจชาวในผู้ป่วยได้พี่น้องเด้อ
ลาพี่ร้าน กราบคำว่าสวัสดีสบายดี
กราบสวัสดีสบายดี